สวัสดีครับ อยู่กับฟอง Nava ฟองการให้โนหนึ่ง วันนี้ว่าผมว่าจะไป ทุกคนครับ วันนี้ อากาศก็ดีนะครับ ว่าไหม เออ ใช่ อากาศมันก็จะดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดูนี่ครับ นี่ อากาศโคตรดีเลยครับ นี่ทุกคนครับ ถ้าใคร FC ผมเฟซบุ๊กครับ บอก ถ้าใครเป็น FC ผมอะ โอเคครับ ผมจะมีอะไรจะบอกครับ ว่า นี่ครับ วันนี้ เอาไหนวะ นี่ เดี๋ยวเสื้อผมอะกำลังทำอยู่ครับ ถ้าใครรอรับเสื้อได้เลย เร็วๆ นี้เลยครับ แล้วก็จะมาถึงแล้วครับ นี่ ดูกระจกนะครับ นี่หน้าตัวเองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู นี่ครับ นี่ครับ นี่หน้ากระจก โอ้โห คน ดู โคตรนี้เลยครับ ป๊าด เออ ว่าไหม ว่าถ้าเราอะเป็นนี้ แล้วก็เป็นนี้ มันคน เดี๋ยวจะมีน้องนี่มา เจ้าเอ๋เฮ้ย นี่ มาทุกคน ว่าแล้ว นี่ดูนะ ตอนแรกแค่นี้ ใช้นี่ ผมแค่นี้ แต่ผมจะให้ดูว่าผมแค่ไหน ผมไม่ได้สูงแค่นี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู ผมสูงแค่ไหน เห็นไหม นี่ ยืดจับอันนี้ได้ เห็นไหม เห็นไหม ผมสูงจนยืดจับนี้ได้เลย เห็นไหม แน่ เห็นไหมแล้วทุกคน บอกแล้ว นี่ทุกคน เราไต่กันหน่อย นี่ทุกคน ว่าแล้ว แต่ไม่เชื่อ เฮ้ย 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 ทุกคน ไปแล้ว ปะ ลงกันเลย กูบอก ไป ของแท้อะครับ ของแท้ แท้ นี่ทุกคน วันนี้ใช่ไหม อ่ะ ดู เขียนอะไรก็ยังจำไม่ได้เลย ว่าแล้ว นี่ ใครมีสมุดอันนี้ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะทุกคน ถ้าใครมีสมุดอันนี้อะ ก็ข้างในอะ สามารถไประบายสีได้ นี่จะแจกเสื้อด้วยทุกคน ถ้าใครรอติดตามผมอยู่ รอรับเสื้อได้เลยนะ ไอ้โย ใครว่าจะแจกเสื้อ ไม่แจกอยู่ครับ